เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Ozonee นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Crush Stuff and Get Rich นะครับ เราต้องบดสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ขั้นแรกเราต้องมากดตรงนี้ spawn นะครับ แตงโมนะครับ spawn 1 2 3 แล้วเราก็ไปบดนะครับ นี่ไง เห็นไหม แล้วเราก็ได้เงินนะครับ ได้เงินมา300 บาท แล้วก็เอาไปซื้อกล่อง พอเราเอาไปซื้อของที่ดีขึ้นเราก็ได้เงินมากขึ้นนะครับ ในการบดแต่ละครั้ง ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะรวย นี่นะครับ โอเค เอาอยากโดนบดใช่ไหม โอเค เอ้ย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ ถามจริง ซื้อโถส้วม สปอนมาเลย โอเค บวก1 limit อ๋อ คือเราใช้เงินซื้อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ไปหาที่อื่นดีกว่า item spawn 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 วินั่งด้วย บดไปเลยนะครับ ชืบ ได้เงิน อึบได้เงิน ไปแล้ว เกมน่าจะแหลก น่าจะมีคนบดกันเยอะเลยนะครับ สปอนเลย โอเค เอ้ย เดี๋ยวมี rebirth ด้วยเหรอ 50 ล้าน โอ้ไม่เอา โอ้โห พังเลย บ้านระเบิด เฮ้ย ผมบวก1 limit ได้แล้ว วางได้ทีละ4 ครั้งนะครับ บดไปเลย โอเค โอ้โห โอ้ เอาสปอน โอเค โซฟา โอ้โห ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอาทีวีมาบด โอ้โห บวก1 limit 25,000 โอเค งั้นเป้าหมายผมมีแล้ว เก็บเงินให้ได้1 ล้านนะครับ คลิปนี้ผมต้องเก็บเงินให้ได้1 ล้าน ไป งั้นลุยเลย อุ๊ย อ่ะ อ่ะ อุ๊ย เอ้า เอาเฮ้ย เอา เอา ดรอป ป๊าบ อุ้ย เราต้องบดขยี้นะ อุ๊ย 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 เฮ้ย แหลก เฮ้ย อ่ะ รอดแล้ว รอดแล้ว พังหมดเลยครับ ดรอป โอ้โห โอ้โห ระเบิดเลยครับ 20,000 ปึ้ง ฮะ ที่อะไรเนี่ย เทสลา เหมือนเป็นที่เติมไฟฟ้าป่ะ โอ้ easy อะไรอย่างงี้เงินล้าน อุ้ยซื้อเนี่ย spawn มาเลย มันคืออะไร วัตถุไวไฟ โอ้โห ระเบิดเลย โอ้โห ติดไฟด้วย เนี่ยครับ วัตถุไวไฟ เฮ้ย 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 เราหยิบได้ โอ้โห โอ๊ย drop drop แล้วมัน oh my god จำไว้นะ จำไว้นะ ซื้อมา spawn โอเค ได้ตังค์เท่าไหร่10,000อุ้ยไวอยู่นะ อุ้ย เยอะเยอะ โอเค1 ล้านไม่ไกลเกินเอื้อม ผมซื้ออันนี้แหละ มันเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นตู้เย็นมั้งไม่ใช่นะครับ ได้เงินเท่าไหร่ ดูกัน 10,000 13,000ก็เยอะอยู่เนาะ ใกล้ซื้อปืนใหญ่แล้ว ซื้อเลย โอ้ปืนใหญ่ ว้า มีไฟด้วย โอ๊ยร้อน โอ้โห เละมากเละมาก นี่ก็จะกดอย่างเดียวเลยว้าย เฮ้ย ไม่คิดว่าตุ๊กตาหมีจะใหญ่ขนาดนี้ อย่ากดอย่ากด มาก อันนี้คืออะไร โอ้โหรองเท้าบูทยักษ์นะครับ ได้ตังค์เท่าไหร่ มีโทมัสด้วย 20,000คุ้มเปล่าวะ โอ้ยขยันกดจังไง เออ กด เงินเยอะมาก อีก200,000ใกล้แล้วใกล้แล้ว รีบกดสปอนเลย นิดนึงนิดนึง ใกล้แล้ว แค่อันนี้อันเดียว โอเค เงินล้านแล้ว เห็นไหมมีเงิน1 ล้านแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม